ธกส.เตรียมพร้อมโอนเงินรอบแรกให้กับพี่น้องประชาชนผู้ปลูกข้าวนาปังปีการผลิต 2568 โครงการจ่ายเงินเยียวยาไร่ละ 1,000 บาทสูงสุดไม่เกิน 10 ไร่จะอยู่ที่ 10,000 บาท สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่พี่น้องเกษตรกรไทยทั่วประเทศ อัปเดตข่าวสารประจำวันติดตามความคืบหน้ากับทางด้านของไทยพังโคนบอกเล่าข่าวดี วันนี้มีข่าวดีมาแจ้งนะคะ เกี่ยวกับการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนาปัง ปีการผลิต 2568
ถามให้เราด้วยครับพี่น้องครับสำหรับผู้ใดที่ กำลังคือต่อเงินค่าเกี่ยวเข่าหรือค่าซอยเหลือต้นทุนการผลิตไร่ละ 1,000 บาททั้งหน้าปังแล้วก็หน้าปี นะครับถามมา2 มื้อถาม4 รอบเศร้าแรงเศร้าแรงเพิ่นหัวก็ตอบ นะครับอธิบดีกรมการข้าวหัวตอบชี้แจงผมวังหันในกรณีเงินค่าเกี่ยวเข่าไร่ละ 1,000 บาทค่า เงินค่าซอยเหลือต้นทุนการผลิตหรือว่าค่าเกี่ยวเก็บเกี่ยวไร่ละ 1,000 เนี่ยเป็นยังไงแน่ทั้งหน้าปังรอบวังหันแล้วก็หน้าปี 68/69 สิมานี่เป็นตะไดบ่ นะครับน้ำเดียนสี่ต้องแยกเป็น2ส่วนหน้าปังเนี่ยครม.ก็ อนุมัติแล้วเด้แต่มันติดที่ว่าพี่น้องไทยหน้าเฮาเนี่ยลงซื้อบ่ทันลงซื้อขาดเขาก็เลยเปิดเนี่ยลงซื้อใหม่ว่าที่ยอดลงซื้อมันเกินขึ้นมาจากวงเงินที่ตั้งไว้ 2,800 ล้าน นะครับต้องใช้เงินไป 7,000 ล้าน แล้วนั่นเพราะฉะนั้นอนุการผลิตของนบข.ต้องเฝ้าประชุมอธิบดีก็ตอบว่าสิเฝ้าประชุมเดือนหน้านี่ ให้มันแล้วแล้วก็ส่งขึ้นไปทางนบข.ให้เขาเร่งดำเนินการ อันนี้คือเรื่องหน้าปังนะครับส่วนหน้าปี 68/69 นะครับผมได้สอบถามแล้วว่าเพียงใดท่านอธิบดีครับปีนี้เป็นจะได้คือต่อบ่ เพราะว่าพี่น้องบ้านผมเนี่ยเฮ็ดหน้าถ่าแต่เงินค่าเกี่ยวข้าวเลย 1,000 นี่ละ เพิ่นก็บอกว่า นะครับเพิ่นบอกว่า เสียวเขา อนุ ด้านการผลิตเดือนหน้าคือกัน จังสิรู้ว่าได้บ่ได้นะครับอาจสิ บ่ได้คือเก่าอาจจะมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบนะครับอันนี้คือที่เพิ่นบอกมาอาจสิบ่ได้เป็นเงิน 1,000 บาทต่อไร่คือเก่าแต่ว่าสิได้เป็นหยังผมบ่รู้แต่เพิ่นเยี่ยมแย้มมาว่าอาจสิเป็น เครื่องนึงเป็นเงินเครื่องนึงเป็นปุ๋ย อีหยังประมาณนี้ นะครับนี่คือความชัดเจนล่าสุดนะครับที่ได้ทำหน้าที่ กรรมาธิการงบประมาณถือโอกาสที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับกรมการข้าวแล้วก็กรมหลายๆหน่วยงานของกระทรวงเกษตรซึ่งทำหน้าที่เป็นบอร์ดนบข.นี่เข้าประชุมผมก็ได้ถามในหันล่ะเป็นก็ตอบมาแบบนี้แหละพี่น้องครับอธิบายพี่น้องฟังนะครับสรุป หน้าปังนะครับสิได้อยู่ไร่ละพัน แต่ปัญหาคือมันเพิ่มขึ้นมาหลายจาก 2,000 จาก 2,800 ล้านบาทเนี่ยขึ้นไป 7,000 ล้านเพิ่นก็สิเอามาถกกันแล้วก็สิไปแก้ปัญหาในเดือนหน้า ส่วน ค่าเกี่ยวข้าวนาปีนะครับบัดที่นี่ 68/69 อาจจะมีการปรับเปลี่ยนบ่ได้เป็นเงินเต็มคือเก่าอาจสิได้เป็นอิหยังก็บ่ฮู้ละ รอฟังเดือนหน้าคือกันนะครับนี่คือความชัดเจนล่าสุดที่ได้ยินจากปาก ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในเรื่องนี้ครับ
ซึ่งณปัจจุบันนี้นะคะหลายท่านก็รอคอยความชัดเจนเกี่ยวกับเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนาปังเนื่องจากได้ขึ้นทะเบียนไปเมื่อวันที่ 30 เมษายนที่ผ่านมาซึ่งทางด้านคุณอรรถกรนะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์คนใหม่ก็ได้ออกมาให้ข้อมูลชัดเจนแล้วว่าโครงการนี้จะยังคงเดินหน้าต่อนะคะไม่มีการยกเลิกโครงการแต่อย่างใดขอให้พี่น้องประชาชนมั่นใจในเรื่องของการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรโดยเฉพาะนะคะผู้ที่ขึ้นทะเบียนไว้กับกรมส่งเสริมการเกษตรทางด้านกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จะพยายามนะคะเร่งและดำเนินการให้ทันตามระยะเวลาที่กำหนดดังนั้นนะคะขอให้พี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนาปังหรือเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนาปีที่ขึ้นทะเบียนไว้กับกรมส่งเสริมการเกษตรมั่นใจได้เลยนะคะรอติดตามข่าวสารเนื่องจากว่าทางด้านกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้รับงบประมาณในการจัดสรรช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรสูงสุดถึง 1.3 แสนล้านบาทซึ่งถือว่าเป็นงบประมาณที่ค่อนข้างสูงพอสมควรดังนั้นนะคะคุณพ่อคุณแม่ท่านไหนที่ขึ้นทะเบียนไว้เรียบร้อยแล้วขอให้ท่านเร่งไปตรวจสอบคุณสมบัติของท่านหากสถานะของท่านขึ้นทะเบียนสำเร็จนั่นหมายความว่าท่านเตรียมพร้อมในการรับเงินหมื่นในครั้งนี้ได้เลยค่ะแต่หากสถานะของท่านขึ้นทะเบียนไม่สำเร็จขอให้ท่านเร่งดำเนินการแก้ไขข้อมูลเนื่องจากว่าทางด้านอนุกรรมการฝ่ายผลิตอยู่ระหว่างการรวบรวมรายชื่อนะคะผู้ที่ขึ้นทะเบียนเกษตรกรสำเร็จแล้วเพื่อจะได้นำเข้าสู่ที่ประชุมนบข.อนุมัติจ่ายและจะนำเรื่องส่งต่อไปยังครม.เป็นผู้พิจารณาโอนจ่ายให้กับพี่น้องประชาชน ทางด้านคุณอรรถกรเองนะคะก็เน้นย้ำกับทางนักข่าวว่า โครงการจะคงเดินหน้าต่อนะคะขอเวลาพิจารณาเนื้อหาข้อมูลเบื้องต้นก่อนและจะรีบนัดประชุมทีมงานในการพิจารณาโครงการและติดตามโครงการให้กับพี่น้องเกษตรกรไทยทางด้านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรก็เน้นย้ำนะคะว่าโครงการต่างๆของเกษตรกรไทยเป็นสิ่งที่จำเป็นหากเกษตรกรไทยได้รับความทุกข์ยากก็เปรียบเสมือนว่าทางด้านคณะกรรมการหรือผู้บริหารต่างๆจะต้องเร่งแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องเกษตรกรไทย ค่ะนี่ก็ถือว่าเป็นคำมั่นสัญญานะคะ ที่ทางด้านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรเอง ก็ให้คำมั่นสัญญาว่าจะรักษาผลประโยชน์ของพี่น้องเกษตรกรไทยให้ได้มากที่สุด ดังนั้นขอให้คุณพ่อคุณแม่มั่นใจได้ว่าโครงการไร่ละ 1,000 บาท ไม่เกิน 10 ไร่สูงสุดอยู่ที่ 10,000 บาท ยังคงเดินหน้าต่อค่ะ ส่วนเกษตรกรนาปีนะคะที่ดำเนินการขึ้นทะเบียนไว้กับกรมส่งเสริมการเกษตรแล้วนะคะ ก็ขอให้ท่านเข้าไปตรวจสอบสถานะของท่านด้วย ส่วนท่านไหนที่มีการเพาะปลูกข้าวเสร็จเรียบร้อย แต่ยังไม่ได้ขึ้นทะเบียน ก็ขอให้ท่านรีบดำเนินการแก้ไข เนื่องจากปีนี้ค่าเก็บเกี่ยวอาจจะมาเร็วกว่าทุกปี เนื่องจากว่าหากมีการรวบรวมจำนวนรายชื่อของผู้ที่ขึ้นทะเบียนเกษตรกรสำเร็จครบถ้วนเร็วนะคะ ก็จะสามารถเคาะอนุมัติโอนจ่ายเงินให้กับพี่น้องประชาชนในส่วนของค่าเก็บเกี่ยว ปีนี้คาดการณ์ว่าน่าจะอยู่ในไร่ละ 1,000 บาท แต่การใช้จ่ายจะถูกแบ่งเป็น 2 ส่วน แต่หากอย่างไรก็รอติดตามและรอประกาศจากทางด้านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์อีกรอบหนึ่งค่ะ นี่ก็คือความชัดเจนสำหรับวันนี้นะคะ เบื้องต้นคุณพ่อคุณแม่ที่เข้ามารับชมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยสำหรับวันนี้ลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ